างเยอะแล้วก็ถึงตอนนี้ถึงตาเราบ้างแล้วครับผม
เป็นไงบ้างกับการที่ได้มาทดลองว่างกับช้างคูบูครับ
มา รู้สึกว่ามาเปิด experience ใหม่ๆครับผมแบบ experience of chill อย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออจะได้แบบมาชิลกับเขาบ้างอะไรอย่างงี้
ครั้งแรกของเรา
ครั้งแรกครับผม
อ่าแต่ก็เต็มที่ลองดู
ก็แบบได้นั่งล่องเรือเจ้าพระยาใช่ไหมครับ
อ่า
ก็อยากอยากลองดูบ้างเหมือนกัน
กิจกรรมกับช้างโคบูคูขับเป็นไงครับผม
อะไรนะครับ
กิจกรรมกับช้างโคบูคูขับเป็นไงครับ
ผมว่าจริงๆแล้วคือเขาก็เหมือนแบบมีกิจกรรมแบบชิลๆแบบนี้มาบ่อยเหมือนกันแล้วก็เหมือนแบบอยากให้ทุกคนแบบติดตามไปเรื่อยๆก็เออครั้งนี้เขาบอกว่าจะมีตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับก็ใครที่สนใจก็สามารถไปติดตามได้นะครับทางเพจ Facebook ของช้าง Cold Brew Cool Club นะครับก็ไปดูรายละเอียดว่าเออมีรอบวันไหนบ้างกี่โมงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับสามารถติดตามได้
อย่าง
อะไรนะจ๊ะ
วันนี้เรามา
วันนี้มา enjoy อย่างเดียวเลยครับ
อ่า
มา sit down dining ครับ
อ่า
ใช่ มานั่งมานั่งแบบจิบจิบดื่มดื่มกินกินอาหารครับชิลๆใช่ตามชื่องานเลยครับ The Experience The New Experience of Chill ไง
อ่าโอเคฝากกิจกรรมดีๆค่ะ
ครับฝากกิจกรรมดีๆอย่างนี้ด้วยครับกับช้าง Cold Brew Cool Club ครับ
อันนี้ค่ะกลับมาอีกรอบในรอบหลายปีนะห้าปีแล้วสำหรับซีรีส์วาย
ครับ อ๋อถ้าซีรีส์วายก็ห้าปีครับใช
อ่า
่
กับเชอรี่เมจิกเป็นไงฮะกับ
ครั้งนี้ Cherry Magic ก็ฝากติดตามฝากทุกคนด้วยครับผมติดตามนะครับทุกวันเสาร์ครับผมเอ่อกี่โมงนะสองทุ่มครึ่งไหมครับ เออถูกแล้วทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับผมก็เอ่อ วันที่เก้าธันวาคมนี้เป็นวันแรกตอนแรกครับอี
ตื่นตื่นตื่นเต้นไหมอีกสองวันเองแบบว่าจริงๆคนดูรอดูเยอะ
พีหนึ่ง ก็ก็ ก็พูดสลับไปสลับมาเลยอะ
พูดไม่ถูกเออ
ใช่ก็ก็ตื่นเต้นมันก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อไม่ได้ถ่ายซีรีส์แบบแนวแนวแนววายกับกับเตมานานแล้วด้วยอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าเออถ้าเกิดกลับมาเล่นเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอ่าอยากจะรู้ครับ feedback จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ที่ผ่านมาก็ ทำงานร่วมกันมาตลอดเลยอย่างเงี้ยครับก็อาจจะแบบไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากแต่ก็รู้สึกว่าเออดีใจที่ได้กลับมาทำงานร่วมกันแล้วก็จะให้ทุกคนได้แบบเหมือนได้ติดตามชมต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
นิวคิดว่าในเรื่องมันมีเคมีอะไรใหม่ๆที่จะได้เห็นจากเตกับนิวตอนทำงานไหมตอนที่ทำงาน
เอ่อนิวว่าด้วยบทแล้วก็ด้วย character อย่างเงี้ยครับมันมันแตกต่างจากเรื่องเรื่องก่อนๆที่เคยเล่นมาก็เรื่องนี้ก็เป็นแบบเป็นวัยทำงานเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าว่าเหมือนเคมีมันก็เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็การเข้าเขาเรียกว่าด้วยด้วยด้วยวัยของเราด้วยที่โตขึ้นกันทั้งคู่แล้วก็เหมือนกับการทำงานก็จะแบบ
อ่า
มีความแบบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างในเรื่องบทนิวมันจะออกแบบใสๆหน่อยซื่อๆหน่อยเราผ่านประสบการณ์โชกโชนจากการทำงานมาแล้วเราแบบสวิตช์ตัวเองกลับไปยังไงลูก
ก็ก็ต้องพยายามกดตัวเองลงมาเพราะบางทีก็ยังมีเหมือนแบบพอเล่นเล่นใช่ไหมครับมันก็จะมีเหมือนแบบ
อ่า
เขาก็จะบอกว่าผู้กำกับก็จะบอกว่าเอ้ยมันดูมั่นใจเกินไปมันดูแบบไม่ใช่อาชีอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ต้องแบบพยายามกดตัวเองลงมาเพราะบางทีมันเหมือนแบบถ้าเกิดเราเข้าโหมดตัวเองอ่ะมันก็จะสบายตัวไงครับแต่พอพอเป็นอาชีมันต้องเหมือนแบบมีความเคอะเคอะเขินเขินเก่งเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เป็นหนุ่มขี้อายซื่อๆอย่างนี้ยากไหม
อ่ะ
เออ <laughs> แต่เราผมผมว่ายากนะ คือหลายคนว่าอาจจะง่ายแต่ว่าผมยากอยู่ใช่
อาชีพในเวอร์ชันไทยเป็นยังไงครับ
อะไรนะ
อาชีพในเวอร์ชันไทยเป็นยังไง
จริงๆอาชีพในเวอร์ชันไทยก็ก็คล้ายๆกับของทางทางทางมังงะใช่คือก็คือจริงๆเราก็เอ่อ
จากมังงะของญี่ปุ่น
Cherry Magic เรามาจากทาง
อ่า
adapt adapt มาจากทางมังงะของญี่ปุ่นใช่ไหมครับก็ก็คือค่อนข้างจะแบบ relate กันอยู่อืมแต่ว่า
แต่ก็ปรับ
ปรับเป็นบริบทในแบบแบบไทยวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ของ ประเทศไทย คาดหวังกระแสไหมครับกับเตนิวที่จะกลับมาอีกครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันเลยเดี๋ยวต้องรอติดตามเหมือนกันวันที่เก้าธันวาคมครับ
จริงๆมีคุยกับเตบ้างไหมว่าเฮ้ยแบบเราเคยพีคมาแล้วเนาะแล้วแบบการที่กลับมา
ก็เตไหม
เคย peak ด้วยเหรอครับ
ปุ๊บ พีคแบบพีคค่ะ
อ่ะเราก็เออ
<laughs> เคย peak ด้วยเหรอ
เราเตนิวเราเตนิวค่ะอ่า
อ่า เตนิวคือห้างแตกหมดแล้วนะคะ
เฉยๆมันมันเหมือนเหมือนโตมาแบบค่อยๆโตกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับ แล้วก็มันก็ก็ถ้ามันไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ดีครับแต่ว่าใช่ก็ดีแต่ว่าหมายถึงว่าเราไม่เคยได้แบบก้าวกระโดดอะหมายถึงว่ามันมีแบบ
ขึ้นไปอีก
ดี
ค่อยๆโตขึ้นมาอย่างมั่นคงตลอดอยู่แล้วครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ก็ก็ก็ดี
กับการกับการกลับมาการการกลับมาทำนิวงานงานกับเตครั้งนี้เป็นไงฮะมีการมาถ่ายทำซีรีส์ด้วยกัน
ก็ จริงๆก็ค่อนข้างราบรื่นนะครับ แต่ว่าจะติดตรงที่ว่าเหมือนแบบ แต่ละคนงานค่อนข้างงานส่วนตัวก็จะเยอะหน่อยอะไรเงี้ยก็จะแบบเวลาคิวมาเจอกันบางทีก็แบบเออมีเหนื่อยมีล้าบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องแบบเหมือนให้กำลังใจกันไป <laughs> ช่วยกันไปอะไรเงี้ยครับใช่ก็เหมือนเหมือน
เออ
เหมือนมากลับกลับมาทำงานในในรูปแบบแบบโตขึ้นแล้วอ่ะเออมันก็จะแบบแต่คนมีภาระแตกต่างกันไป
แต่คนจับตามองเรื่องนี้เป็นพิเศษพี่นิวแบบว่ารู้สึกกังวลหรือว่ากดดันอะไรบ้างไหมลูก
อ่า
อืมไม่ไม่กดดันเท่าไหร่แต่ฝากจับตาเป็นพิเศษเลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> ฝากดูด้วยครับจะฝาก
เออ
อ๋อ
จับตาเป็นพิเศษ
ดูได้ทุกตอน
เออ
ใช่โดยตอน
จับผิดได้
มีสิบสองตอนใช่
เออ
เรื่องนี้มี เอ็น ซี ไหมคะ
อะไรนะ
เรื่องนี้มี เอ็น ซี ไหม
อะไรซีซีน
มี love scene love scene ไหม
love scene นึกก่อนจริงๆก็มีประมาณหลายฉากอยู่นะครับใช่
อ่า
ซึ่งซึ่งแบบจริงๆก็ไม่เคยเล่นขนาดนี้มาก่อนเหมือนกันนะครับ
ขนาดนี้เลยเหรอลูก
เออเรื่องเรื่องก่อนหน้านี้
เออ
ขนาดนั้น
ซีนจูบในสายนี่มันเป็นไวรัลมาแล้วนะ
มัน มันไม่ขนาดเคยเคยเล่นมาก่อนหน้าเนี้ยไม่ขนาดเนี้ยรู้สึกว่าอันนี้มันขนาดนั้นนะครับ
อ๋ออันนี้
หรอ
เออ
นี่ยิ่งกว่าที่เคยเล่นมา
ใช่ใช่แต่แบบส่วนตัวนะแต่คนอื่นดูอาจจะแบบโอ้อะไรเนี่ย
เออ
โอ้อะไรไม่ได้เรื่อง <laughs> ใช่ไม่ใช่ อะไรนะ
เออ
มันมันเขาเรียกว่ามันไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนหมายถึงว่าแบบ แต่ก่อนมันแบบอาจจะแบบแค่อนุบาล
เออ
เออมาเริ่มกลับมาเป็นประถมเรื่องนี้มันรู้สึกว่าเหมือนแบบวัยทำงานจริงๆอ่ะมันแบบเออเริ่มแบบ
ไปทำงานนี้ก็โหดอยู่นะ
มันเริ่มดูเดือดนะครับเออ
อ่า เตเขาส่งอารมณ์ดีไหมฉากนี้
ก็ดีแหละก็ดีแหละ
ดีเดี๋ยวนี้โอ้โหเตเขาเชี่ยวชาญครับเดี๋ยวนี้ใช่เออ
เออเหรอ มีขำกันไหมมีขำกันไหม
อ่า
<laughs> มีมีขำบ้างมีเครียดบ้างครับใช่
เออเครียดด้วยเหรอ
มีเครียดมีเครียดคือเห็น
ฉากมัน enjoy นะ
คือ <laughs> ไม่มันเครียดด้วยความว่าเหมือนแบบ ต้องบิวอารมณ์ต้องแบบทำอารมณ์ต้องอะไรอย่างเงี้ยอืมครับก็สนุกถ่ายทำกันสนุกครับก็เอ่อจะปิดกล้องเหลือเหลือคิวเดียวสองคิวครับจะปิดกล้องแล้วใช่ก็ชิลๆครับ
เอาลองการอีกที
ให้แฟนๆได้
ก็จริงๆคาดหวังก็เป็นความอบอุ่นครับซีรีส์มันจะมีแนวแบบมีความรักแบบหลายรูปแบบ แล้วก็มีความรักที่แบบ ส่วนมากจะเป็นความรักเหมือนแบบเขาเรียกว่า เป็นเป็นผู้ให้เป็นอะไรกันอย่างเงี้ยคือมันดูแล้วมันจะอบอุ่นหัวใจใจจะฟูอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนดูกันนะครับกับ Cherry Magic ครับฝากอีกทีนึงนะครับก็เอ่อทุกวันเสาร์นะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งครับทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า ครับดูย้อนหลังได้ทางวิวนะครับผมสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ
โอเคขอบคุณครับปิดจบให้เลยเนี่ยไม่ต้องอะไรมากปิดจบให้เลยบอกแล้ว
spoil สายตาอาชีได้ไหม spoil สาย
เจอกันเดียว
insert แบบ character อาชีได้ไหมแบบหน้า
แบบว่าอาชีพเหรอ
ตามจะซื่อขนาดไหน